รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ
ะ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดาวมฤตยูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ แปดสิบสี่ ปีค่ะ
ทุกปัญหามีทางออกค่ะ รู้ลึก รู้จริง แม่นยำ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงที่พิเศษเลยก็คือดาวมฤตยูเนี่ยจะมีการย้ายราศีครั้ง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ใหญ่
ค่ะ
ในรอบ แปดสิบสี่ ปี เพราะว่าทำไมต้องเป็น แปดสิบสี่
ค่ะ
ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะไม่มีตำแหน่งในทักษา ไม่มีเรือนภพที่สถิตอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อืม
แล้วดาวมฤตยูเนี่ยเวลาเขาอยู่ในราศีเนี่ยนะหนึ่งราศีจะอยู่ถึงเจ็ดปีเลย
ค่ะ
เจ็ดปีเลยเหรอ
โอ้โ
เออเจ็ด
อาจารย์
ฮค่ะ
ปีเลยแล้ว แล้วคำว่ามฤตยูเป็นไง แค่ฟังชื่อก็น่ากลัวแล้ว
อ่ะเดี๋ยวบางคนยังไม่ทราบว่า
น่ากลัวค่ะใช่ค่ะ
เออมฤตยูเลย
มฤตยูเป็นตัวเลขอะไร
เออ
ก็คือเลขศูนย์
เลขศูนย์เลขกลมๆนะคือแค่ฟังชื่อไปไงมฤตยูเลย
อ่าเลขศูนย์นะคะ นึก นึกนึกถึง
เออ
กลัวแล้วค่ะ
เป็นอะไรที่แบบ
เออมันน่ากลัวใช่ไหม
อ่าวิญญาณเวทมนต์
เออประมาณอย่างนั้นประมาณอย่างนั้น
ในความคิดหน่อยนะ
ค่ะ
เออ
แต่ดาวมฤตยูเองเนี่ยก็มีข้อดีนะคือการแปลความในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับสามารถแปลความหมายด้านบวกความหมายด้านลบ
อืม
ค่ะ
นะอย่างความหมายด้านบวกนะใครที่มีดาวมฤตยูกุมลัคนาอย่างอาจารย์เองมีมฤตยูกุมลัคเลยนะ
กุมลักษ์นะคะ
เออใครที่มีดาวมฤตยูดาวมฤตยูด้านดีนี่ก็คือจะเป็นคนคิดล้ำๆ
อยู่ในลัคนาเลย
ค่ะ
มีความคิดที่ดีเทคนิคเชิงช่างเทคนิคเครื่องยนต์กลไกจะมีความชำนาญด้านเทคโนโลยี
อืม ค่ะ
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นอาจารย์จบด้านวิศวกรรมศาสตร์อาจารย์ถนัดด้านเทคนิคกลไกคณิตศาสตร์ฟิสิกส์อะไรเนี่ยเห็นไหมนี่คือผลของดาวมฤตยูนะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าด้านเสียเป็นไง จะมีโรคแปลกๆจะมีชีวิตที่ผกผัน
ค่ะ อืม
อย่างนี้นะ อาจารย์นี่นะ เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยเห็นไหมแล้วชีวิตผกผันเป็นไงเป็นเด็กบ้านแตกตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยนี่คืออิทธิพลของดาวมฤตยูนะและชีวิตผกผันนะบางทีต้องย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่ไม่มีเงินอะไรมันเป็นเป็นเรียกว่าในทางโหราศาสตร์อาจจะเป็นดาวบาปบาปเคราะห์
ค่ะ อืม
อืม
ดวงหนึ่งเลย
ค่ะ
นะแต่ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีเห็นไหมข้อดีตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์พูดได้ง่ายเลยเพราะอาจารย์มีมฤตยูกุมลัคนานะ
ค่ะ
อืม
ข้อดีอาจารย์ก็เลยคิดเก่ง
ค่ะ
เข้าใจเทคนิคเครื่องยนต์กลไกเข้าใจเทคโนโลยีมีความคิดล้ำๆเห็นไหมเข้าใจเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีโดยง่ายเนี่ยมฤตยู
ค่ะ อือฮึ
แต่อาจารย์ก็ชีวิตผกผันเนี่ยนะเป็นเด็กบ้านแตก
ค่ะ
ไม่มีเงินเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะต้องย้ายถิ่นฐานนู่นนี่นั่นลำบากลำบนชีวิตวัยเด็กอย่างเงี้ยมีความยากลำบากเห็นไหม
ค่ะ งั้นแสดงว่าคนที่มีมีมฤตยูก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เรามี
มันจะเป็นไง
ให้เรา
ฉะนั้น
อืม
พอมฤตยูจะย้ายในปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์ถึงพูดด้านบวกด้านลบให้ฟังเพราะอะไร ลบก็จะลบแรงเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะอาจารย์
บวกก็บวกแรงเลย
แตกหักไปเลยเหรออาจารย์
ค่ะ
เออถ้าลบนี่ก็ล่วงเลย
อืม
ไม่มีออมชอมไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีเลยถ้าลบนี่คือแบบจบเลย
ค่ะ
จากเศรษฐีเป็นยาจก
โอ้โฮ
แต่ถ้าบวกจากยาจกเป็นเศรษฐี
ค่ะ
อือหืออันนี้
แล้วเป็นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันทันใดด้วย
ชักอยากรู้แล้ว
เออมันจะเป็นแบบปุ๊บปั๊บนะ
อ่า
อย่างวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เป็นมหาเศรษฐี
อือฮึ
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นเลย
ตอนนี้ทุกคนก็คงอยากรู้แล้วว่า
เออ
ดาวมฤตยูของตัวเอง
เออ
อยู่ในภพไหนตอนนี้
ตอนนี้
เออ
ดาวมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีเมษ
ค่ะ
ค่ะ
นะอยู่มาแล้วเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีนะ
อืมค่ะ
หกปีกว่ากำลังจะออก
โอ้ยาวนานมาก
ค่ะ
กำลังจะออกนะ
ค่ะ
มฤตยูเนี่ยจะมีการย้ายราศีในช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้ปีหกห้า
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเราก็มาดูกันล่วงหน้าให้เห็นเลย
อืม
นะท่านจะได้เตรียมตัวเพราะอาจารย์พูดว่าถ้าแรงก็แรงแบบล่วงเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะถ้าดีก็ดีแบบกระเด้งเลย
ค่ะ
ฉะนั้น เตรียมล่วงหน้าไงถ้าเรารู้ว่าอุ๊ยเราจะล่วง
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องเตรียมการเลยสร้างบุญสวดมนต์บำเพ็ญบารมีสร้างฟูกเอาไว้
อืม ค่ะ
มันแก้ได้ไหมอาจารย์
เวลาล้มก็ล้มบนฟูกได้ไงก็แก้ได้ไง
อ๋อ
ค่ะ
โอ้เขาแก้ดวงเมืองกันเขาแก้กันแบบ
ค่ะ
อืม
สุดๆเออเขาแก้กันแบบอื้อหือ
นี่คือข้อดีของการที่เช็คดวงก่อนล่วงหน้า
โอ้
ค่ะ
นะที่เรารู้ล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้ทราบว่าวิธีแก้ต้องแก้แบบไหน
นี่แหละนี่แหละ รู้ก่อนก็แก้ได้เพราะว่าดูดวงเมืองเขาแก้แก้กันแบบโอ้โหใช้ลำดับเกจิใช้อะไรมาแก้ช่วยกันแก้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออเอามา ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์ พร้อมรับวัตถุธาตุมงคลที่ระลึกเสริมชะตาตลอดทั้งปีเจริญพุทธมนต์และบรรจุพลังพุทธาคมพิเศษ จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
มฤตยูเมื่อย้ายนะครับชาวเมษนะชาวเมษเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่า รู้ซึ้งถึง ฤทธิ์ของมฤตยูแล้ว
ค่ะ
บางคนเลิกกับแฟนตกงานย้ายถิ่นฐานผัวทิ้งอะไรเงี้ยมี
ครบครบเส้นเลยเหรออาจารย์
มีหมด อุ้ย
สะบักสะบอมเลยใช่ไหมคะ <laughs>
เน่งตบกับเพื่อน อ่าตบกับเพื่อนจากมิตรเป็นศัตรู อะไรกันอย่างนี้เลยนะ
โอ้โฮ
ค่ะ
ไม่หมดเลยนี่คือมันแบบผกผัน
ค่ะ
จากมิตรเป็นศัตรูตบกันก็มีเลิกกับแฟนเปลี่ยนแฟนแล้วอยู่ดีไปต่างประเทศได้ไปเที่ยวอุ้ยคือมันผกผันมั่วซั่วหมดเลยนะ
ค่ะ
อืม
ตกงานย้ายงานได้อะไรมันเนี่ยนี่คือฤทธิ์ของมฤตยู
ค่ะ
นะมันจะปุ๊บปั๊บฉับพลันทันใดนะแล้วเมษนะครับ ข่าวดีเมื่อย้าย จะย้ายไปสถิตที่เรือนการเงิน
โอ้โห
อื้อฮือ
เจ็ดปีอยู่อีกเจ็ดปี
และอยู่ในเรือน
ค่ะ
อ่า
การเงินอีกเจ็ดปี
โอ้โฮ
ไม่รวยตอนนี้จะรวยตอนไหนฮะ
เป็นไง ฟังให้ดี มีโอกาสได้เงินก้อนโต
อือหื
ค่ะ
โอ้โห
อ
ฉะนั้นเดือนไหนจะหยิบห้าใบสิบใบยี่สิบใบต้องตรวจดวงชะตาประจำปี
ค่ะ
ค่ะต้องตรวจก่อนนะคะ
คือเนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ย เวลาส่งผลบวกนะส่งผลบวกก็จะบวกแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันทันใด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าใครมีดาวดีดาวโภคทรัพย์ไปรอรับอยู่แล้วไปเจอกับมฤตยูในเรือนการเงินนะ ท่านเป็นมหาเศรษฐีได้เลย
อื้อฮือ
อ่า
อืม
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยนะเมษนะอันนี้เอางี้ก่อนนะแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้คือดาวดวงเดียวนะ
ค่ะ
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 ดาวดวงเดียวและยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะ
แล้วก็ต้องเช็คลัคนาแล้วนะคะอันนี้ไม่ใช่ราศีนะต้องบอกก่อนนะ
อืม พฤษภ
ค่ะ
ค่ะ
พฤษภฟังให้ดี เมื่อกี้พูดของเมษที่มฤตยูไปกุมลัคนา พฤษภเนี่ยมฤตยูจะไปกุมลัคนา
กุม
เจ็ด
อืม
เลยนะ
ปีอืมกุม
กุมก็เหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้
โอ้โฮ
มันก็จะมีเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะอ่า
นะคะ อ่า
ค่ะ
คราวนี้แหละท่านจะต้องชาวพฤกษ์ทั้งหลายนะชาวพฤษภทั้งหลายนะ ผมแนะนำเลยท่านต้องตรวจดวงชะตาประจำปีทุกคนเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ไปดูว่ามันจะเหวี่ยงไปทางไหนนะ
มันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอย่างนี้นะมันมีโอกาสเป็นโรคแปลกๆมีโอกาส
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงมีโอกาสอะไรคือคือหลายหลายเด้งอ่ะหลายเด้งนะเพราะว่าท่านคงคงรู้กันมาแล้วฟังกันมาเยอะอยู่แล้วว่า ว่าเมษเขามฤตยูมาอยู่เจ็ดปีแล้วเขาเป็นกันยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ดูบ้านเมืองเราดวงเมืองก็เมษนะมฤตยูอยู่เจ็ดปีเป็นไง
อืมค่ะ อืม
มีการโอ้ยยึดอำนาจมีการขึ้นขึ้นลงลงมีการประท้วงวุ่นวายเละเทะมันหลายเรื่องอ่ะหลาย
ค่ะ
ค่ะ
เด้งอ่ะนะท่านก็พฤษภก็ระวังแล้วกันนะ เมถุน เมถุนนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบไม่คาดคิด
ค่ะ
อืม
ในทางบวก ผมบอกไว้
อืม
ไม่คาดคิดของอาจารย์นี่คือทุกด้านเลยไหมคะ
อย่างนี้เลยนะ บวกมากกว่าลบ ทุกด้านเลยปุ๊บปั๊บฉับพลันทันใดรวยขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนตำแหน่งแต่ของของของเมถุนผมจะให้เป็นทางบวกไปเลยแต่พฤษภเนี่ยมันจะผสมเหวี่ยงมันจะเหวี่ยงผสม
ทุกด้าน อ๋อ ห้าสิบห้าสิบแล้วแต่
เออ กรกฎ
ค่ะ
เออกรกฎนะ มฤตยูไปเข้าเรือนลาภะเจ็ดปีอ่ะ
ลาภะนี่คือเป็นเกี่ยวกับ
เจ๋งไหมเจ๋งไหม เออ
เสี่ยงโชคไหมหรือว่า
ลาภะก็คือโอกาสคือลาภคือโชคแล้วไปเล็งปุตตะปุตตะหมายถึงโปรเจกต์โครงการอะไรต่างๆเสี่ยงโชคก็ได้ฉะนั้นกรกฎท่านจะขยายตัวเปลี่ยนเวลของชีวิต
อ๋อ
อือหือ
อ่าค่ะ
เปลี่ยนเลเวลเลยเปลี่ยนเลเวล
แนะนำให้ที่อาจารย์พูดมาหลายลัคนาเนี่ยนะคะมาเช็คดวงนะคะ
เออเปลี่ยนเลเวลเปลี่ยนเลเวลนะ
ตรวจสุขภาพดวงประจำปีด้วยนะคะ เพื่อดูรายละเอียดให้มันชัดกว่านี้เลย เพราะบางคน
สิงห์ สิงห์นะ
ค่ะ
เข้าสู่เรือนการงานและเล็งพันธุหน้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานการงานจะเปลี่ยนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
อืม
ค่ะ
มีโอกาสเป็นเจ้าคนนายคนนี่เออสิงห์นะต่อไปกันนะครับ
ค่ะ
กันเนี่ยมฤตยูเข้าสู่เรือนสุภะ นะไปเล็งสาชะนะบางคนนี่โอ้โหจะต้องแบบ มาเป็นคนในแสงไฟนะบางคนบางคนไปออกบวช <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ
แยะมันมีสองประเด็นนะอาจารย์ บางคนเข้าไปในแสงไฟ บางคนหลบแสงไปเลยเงี้ยเหรอคะ
บางคนไปออกบวชเลย
ออกบวชเลยเหรอ
นะเนี่ยเจ็ดปีไม่รู้อาจารย์จะค่อมด้วยหรือเปล่าเนี่ยเจ็ดปีอาจารย์จะไปอยู่บวชหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
แต่มีความสุขความเจริญนะ
ค่ะ
ค่ะ
เติบโตก้าวหน้านะนี่กันนะแล้วก็บางคนไปออกบวชได้เลย
ค่ะ
<laughs> คือดาวมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าจิตญาณจิตวิญญาณอย่างนี้เลยนะแล้วไปอยู่สุภะสุภะเป็นความบริบูรณ์ของชีวิตคือมันอาจจะปลีกวิเวกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อืม
และในปีนี้นะครับสองห้าหกห้านี้ ผมจะพา ทุกท่านนะครับใครที่สนใจอยากจะเปิดคลังมหาสมบัติของตัวเองอย่างที่ผมบอกไปแล้วในไลฟ์สดนะครับว่าปีนี้เป็นปีพญานาคส่งกำลังและต้องเป็นตระกูลกันหาโคตมะทรัพย์จะอยู่ในดินใครสนใจที่อยากจะไปเปิดคลังมหาสมบัติของตัวเองผมจะพาไปนะครับสักการะบูชาพญานาคเก้าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เก้าที่นะครับฉะนั้นใครที่อยากจะไปนะผมจะบอกพิเศษเลยจุดนี้ต้องทำยังไงที่ไหนนะครับยังไงวันเวลาไหนที่มันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ใครอยากจะไปกับผมเดินทางไปเปิดคลังมหาสมบัติกับผมรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยผมจะเช็คจำนวนก่อนนะครับเพราะว่าผมจะพาขึ้นถ้ำนาคาไปภูลังกานะไปดินแดนพญานาคสามพิภพนะพิภพสวรรค์พิภพปฏิพีพิภพบาดาลอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีโอ้รายละเอียดเยอะมากใครสนใจอยากไปเปิดคลังมหาสมบัตินะติดต่อเข้ามาก่อนนะครับผมจะเช็คจำนวนก่อนแล้วเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้นะผมต้องนับจำนวนเพื่อจองนะครับเพราะเราจะต้องขึ้นภูลังกากันไปถ้ำนาคาผมจะนับจำนวนก่อนแล้วจะจอง รายละเอียดเนี่ยจะให้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้สนใจในเรื่องของจำนวน ใครที่สนใจติดต่อกันเข้ามาด่วนเลยนะครับ ที่ ไลน์ at Open Down นะครับ หรือติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ บอกว่าอยากไปเปิดคลังมหาสมบัติกับอาจารย์กฤษณะนะครับ ตุลนะตุล ตุลเนี่ยนะครับ มีโอกาสย้ายถิ่นย้ายที่ไปแดนไกล มีโอกาสนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีโอกาสพบเจอครูบาอาจารย์ มีโอกาสถือศีลบวช เช่นเดียวกันตุล
อ๋อตุลก็
อืม
ค่ะ
ประมาณปลีกวิเวกวังเวงได้
อ้าว
นะ
พิจิกเอาถึงใต้อีกแล้วนะ
ค่ะ
คือความวัวไม่ทันหาย ความควายมาอีกแล้ว ความวัวก็คืออะไร
เออ
พระราหูเพิ่งจะย้ายออกนะ
ค่ะ
อืม
ย้ายจะย้ายยี่สิบเก้ามีนานะ เออ
มฤตยูเข้ามาแทนที่
แล้วมาแล้วจะดูเข้าแทน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมะเร็งดวงชะตาเออ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้คือฟ้าหลังฝนดีกว่านะมันเราหนักมาแล้ว
ค่ะ
หลังจากนี้อีกเจ็ดปี ชีวิตชาวพิจิกเนี่ยนะ
ค่ะ
จะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ เติบโตรุ่งรุ่งเรือง รุ่งโรจน์
โอ้โฮสาธุ
อ๋อถือว่าเป็นเรื่องด
เออเป็น
เลยค่ะ
ี
เรื่องดีเป็นเรื่อง
อาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ดีเป็นเรื่องดีนะ เออ บางคนได้เป็นเจ้าของกิจการ บางคนได้หน้าที่ใหม่ บางคนได้งานที่ได้เงินอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เออ พิจิก ต่อไปธนู ธนู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ไม่ ผมไม่ได้ดูดาวในชะตากำเนิดนะ อันนี้ดู
ค่ะ
ค่ะ
เรือนภพ ดู ดูเรือนภพกับดูการโยก การจตุโกณการตรีโกณเฉยๆนะ
ค่ะ ฉะนั้นก็มาเช็คดวงเพิ่มเติมนะคะเพราะอย่างนี้ดูอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าดวงคนเราไม่เหมือนกัน
ธนูนะธนู
ค่ะ แต่อย่างพี่หน่อยเนี่ยต้องไปเช็คเพิ่มนะคะ
ค่ะ
<laughs> ธนูเนี่ยนะ ชีวิตจะเปลี่ยนเส้นทางใหม่
ค่ะ
ดีเจริญรุ่งเรือง รุ่งเรือง รุ่งโรจน์เช่นเดียวกัน
ก็นี่ การออกบวชใช่ไหมคะธนูก็เปลี่ยนชีเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนเส้นทางใหม่เลยคราวนี้ ต้องยืนอยู่คนเดียวให้ได้ คือ คือเนื่องจากว่ามุมโยก มุมจตุโกณและมุมตรีโกณเนี่ย จะไปอยู่พื้นฐานของชีวิต
อืม
ค่ะ
คือปัจจัยสี่ของชีวิตเลย ฉะนั้นมันจะเปลี่ยนแปลง มันจะเปลี่ยนแปลงไป ไป ไปฐานใหม่ เออ เปลี่ยนแปลงไปฐานใหม่ ทำไมออกแนวกังวลอ่ะ เฮ้ย <laughs> นี่มันบอกว่าดีแล้วเนี่ย ชีวิตดี เปลี่ยนฐานชีวิตเออ
ค่ะ
นะ <laughs> เฮ้ย มีเวลาตั้งเจ็ดปีไม่ต้องคิดมาก เออ เออ เอา มังกร นะ มังกรนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยไปเข้าเรือนปุตตะและเล็งลาภะ
อืม
นะ แล้วมุมโยกมุมจตุโกณอะไรต่างๆเนี่ย จะส่งผลให้ ได้ลาภจากการลงทุน
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นชาวมังกรทั้งหลายเนี่ย ท่านอย่าอยู่เฉยนะ ท่านต้องเปลี่ยนแปลงไปลงทุนนะ
อืมในน้องอุ้มเตรียมตัวเปิดร้านเลยนะอุ้มวางแผนเลย
เออ อ่า แล้วจะได้สิ่งใหม่ ได้สิ่งใหม่นะและได้พรอันประเสริฐด้วยนี่
อืมค่ะ
ค่ะ
มีอย่างนี้ให้ด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดนะอ่าเพราะมีมุมจตุโกณไปโดนลัคนานะไปโดนลัคนาผมผมมองว่าจะได้พรอันประเสริฐนะแล้วจะมีการสร้างสิ่งใหม่ใครมีลูกจะสร้างสิ่งใหม่อะไรให้ลูกด้วย
พอดีน้องไอรินไอรินโตแล้วดิอย่าง
เอออย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
นี้
อ่าแต่จะวุ่นวายกับลูกหน่อยเออจะวุ่นวาย
อืม
ค่ะ
แต่เป็นการสร้างนู่นนี่นั่นวางพื้นฐานให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ต่อไปกลุ่มนะ ลัคนาสถิตกลุ่มนะดาวมฤตยูเนี่ยจะเข้าเรือนพันธุเล็งกัมมะนะมีโอกาสสร้างครอบครัวเป็นปึกแผ่น
อืม
ปุ๊บปั๊บแต่งงาน
อือฮึ
เอออย่างนี้นะ
อันนี้วางแผนกันได้นี่คือทำนายไว้เจ็ดปีเลยนะคะเนี่ยเจ็ดปี
อ่ะได้แน่ๆภายในเจ็ดปีนี้นะต้องเป็นปึกแผ่น
ภายในเจ็ดปีนี้นะคะ
เพราะว่าไปจตุโกณกับลัคนาเลย
ค่ะ
และและปัตตนิก็คือคู่ของเรามันจะเกิดความเป็นปึกแผ่นนะมีความเป็นปึกแผ่นมีการเปลี่ยนแปลงงานงานดีขึ้นก้าวหน้ามีโอกาสบางคนไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ไปต่างถิ่นต่างที่
อืม ค่ะ
นะน้องต้นนี่มีโอกาสแต่งงานในเจ็ดปีนี้แล้ว
เจ็ดปีนี้ไม่รอดแน่
นะ แต่งเสร็จไปย้ายไปอยู่บ้านแฟนอะไรอย่างนี้เอออะไรอย่างนี้นี่
ต้องวางแผนไว้ก่อนนะ ค่ะ อืม
อ้าวมีน
มีสุดท้ายแล้วนะคะ
<laughs>
อืม
ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์ พร้อมรับวัตถุธาตุมงคลที่ระลึกเสริมชะตาตลอดทั้งปีเจริญพุทธมนต์และบรรจุพลังพุทธาคมพิเศษจองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
มีโอกาสเปลี่ยนธุรกิจ เปลี่ยนสังคมนะเปลี่ยนสังคมเลยนะ
อื้อฮือ
เออ
สมมุติตอนนี้อยู่ในแสงสมมติว่ามีนะ
เออ
อาจจะไปอยู่ธรรมชาติ
แล้วมีโอกาสดังและแยกวง
ได้
อ๋อ
เออดังและแยกวงนะแล้วก็ระวังผิดใจกับ
ดัง
ค่ะ
คนที่เราแยกวงนะ
แล้วทำไงอาจารย์ในในอันนี้เขาเปลี่ยนแปลงเหมือนเปลี่ยนอาชีพเลยนะ
อืม
เปลี่ยนสังคมเลยเปลี่ยนสังคมเลย
เปลี่ยนการใช้ชีวิตด้วย
อื้อฮือ
เปลี่ยนสังคมอืม
เออเปลี่ยนสังคมเลยนะบางคนสังคมแวดวงการเมืองก็เปลี่ยนอีกสังคมหนึ่งไปสังคมธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนธรรมะก็เปลี่ยนอย่างเนี้ยมีพระที่ลาสิกขาไหม
เปลี่ยนไปอาจจะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะเปลี่ยนได้
ค่ะ
บวชกันมาสามสิบปีมาอยู่โซเชียลเลย
นี่เขาเรียกว่าให้เห็นชัดเจนว่า
อืม
นี่คือเปลี่ยนสังคม
คือความเปลี่ยนอ๋อนี่
พลิกจากหน้ามือเป็นหลัง
เปลี่ยนสังคม
บางคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าเปลี่ยนแบบ
มือค่ะอืม
เปลี่ยนเอ่อคำว่าเปลี่ยนสังคมมันจะมันจะไปอย่างนั้นเลย
ไหนเปลี่ยนแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะ อันนี้ก็ครบถ้วนทุกลัคนาแต่ทางนี้ทางนั้นอย่าลืมนะอันนี้เป็นดาวดวงเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะท่านต้องดูดาวพฤหัสย้ายดาวราหูย้ายดาวมฤตยูย้ายแล้วก็ไปดูดวงประจำปี
ค่ะ
ถ้าจะให้เป๊ะเลยนะใครอยากดูว่าเอ้ยมันร้ายยังไง ต้องตรวจสุขภาพดวงประจำปีเนื่องจากว่าอาจารย์จะดูดาวเสวยอายุ
ค่ะ ค่ะ
ดูอายุจรดูซ้อนกันเก้าชั้นนะดูรายละเอียดนะใครที่บอกว่าดีจะทำไงให้ดียิ่งขึ้นไป
ค่ะ อืม
อาจารย์ก็มีทริปนะที่จะพาไปตามรอยครูบาอาจารย์เปิดคลังมหาสมบัติจาก
ค่ะ
ค่ะ
ปฐพีพิภพจากผืนดินนะ
เพราะเพราะว่าคนที่เดินทางเนี่ยมันจะมีสองอย่างคือดีแล้วก็ไม่ดีเราไปทำด้วยกันเลยนะคะอืม
อ่า เออ เราไปทำด้วยกัน เราจะไปบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก้าแห่งดินแดนพญานาคเก้าแห่ง
ค่ะ ค่ะ
นะไปขอคลังมหาสมบัติอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้ใครสนใจอยากจะเดินทางด้วยติดต่อกันเข้ามาก่อนอาจารย์จะดูจำนวน
อืม ค่ะ
นะตอนนี้ยังไม่รู้ราคาสิ้นขอดูจำนวนพอได้จำนวนเสร็จเดี๋ยวจะสรุปรายละเอียดส่งให้เราจะเดินทางกันรอบแรกอาจจะต้นเดือนมีนานะ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับชมกันได้ทันทีนะแล้วใครอยากพูดคุยกับผมนะผมจะมีลิงก์กลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับท่านกดที่ลิงก์เข้ามาคุยกันได้คุยได้ทุกเรื่องเลยจะเป็นโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรได้หมดเลยยกเว้นถามดวงคือให้ผมดูดวงให้ในกลุ่มนี้จะไม่ดูให้เฉยๆถ้าใครอยากดูดวงก็มาติดตามในไลฟ์นะครับทุกวันเสาร์
ค่ะ
สิบโมงถึงเที่ยงนะครับและใครสนใจเรื่องธรรมะนะธรรมะปฏิบัติบทสวดมนต์เสียงสวดผมมีช่องทางอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับส่วนช่องทางการติดตามอื่นๆของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ YouTube TikTok เนี่ยนะครับชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเลยถ้าก็ search ไปได้เลยส่วนถ้าเป็นเพจในเรื่องของเปิดดาวรู้ทันดวงเนี่ยเกี่ยวกับโหราศาสตร์ล้วนๆก็เป็นเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ